สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยคนวันอังคารก็จะเป็น คิวสุดท้ายเลยนะคะ คลิปสุดท้ายแล้ว เพื่อนๆที่เกิดวันต่างๆที่ผ่านมาที่ทำนายให้ก็จะมีทั้ง ออกมาดีมากๆ ออกมา ที่กำลังวิตกกังวลหวังว่าคำทำนายอาจจะช่วยเพื่อนๆ ที่เกิดในแต่ละวันได้นะคะ สำหรับคนวันอังคารน่ะเราจะมาดูกันก่อนนะว่าพลังงานโดยรวมเป็นยังไงบ้าง พลังงานโดยรวมบอกว่า there is only light ก็ ดูจากรูปนะคะ มัน หมายถึงว่าเขาบอกให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราเห็นความมืดดำ หรือว่าเงาตะคุ่มตะคุ่มอะค่ะ มันก็เป็นที่มา จากการที่มันมีแสงสว่างอยู่อีกฟากหนึ่ง มันเหมือนคำที่คนจะชอบใช้กันบ่อยๆว่าที่ใดมีแสงย่อมมีเงา นะคะ ก็คือมองในอีกมุมหนึ่งที่เราเห็นอยู่อะ เราเห็นเงาเห็นความมืดนั่นเพราะว่าแสงสว่างมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง หรือจริงๆมันก็แค่อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ความหมาย ที่ อยากจะบอกคนวันอังคารจริงๆเลยนะ ความสุขอะมันอยู่ตรงนั้นแหละ เพียงแค่ว่าเราอะมองไม่เห็นมันหรือว่า เราติดอยู่กับภาพมายาหรือว่าความคิดของเราบางอย่างอะค่ะ มันทำให้ เรามองไม่เห็นว่าสิ่งที่เรามีอะมันดีแค่ไหน แล้วก็มันคือความสุข นะคะ ซึ่งขอให้คนวันอังคารอะ ขอบคุณแล้วก็มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนั้นนะคะ มันไม่ใช่แค่ความมืดมิดนะ มันคือความสุขที่คุณมี แล้วก็ ถ้าคุณเข้าใจ คุณจะเจอความสุขอีกมากมายในชีวิตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องการเงินของคนวันอังคารเป็นยังไงบ้าง Nine of Cups Nine of Wands แปดดาบ ก็เพื่อนๆวันอังคารอาจจะมีความวิตกกังวล มีความกลัวว่า จะมีเงินพอในการใช้จ่ายไหม หรือว่า เหมือนมี ความกังวลว่า อาจจะมีอะไรที่รอให้เราต้องจ่ายอยู่อะค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าฉันจะหามาจากไหน หรือว่าฉันจะมีพอไหม หรือจริงๆยังไม่มีรายจ่ายอะไรหรอกนะ แต่ว่า ฉันก็รู้สึกกังวลไว้ก่อนว่าฉัน มีเงินเหลือไหม ฉัน ยังไงดีเดือนนี้ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ มันยังเป็นแค่ความรู้สึกของเรา ที่จะ วิตกล่วงหน้าโดยไม่มองดูอะไรเลย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ คุณจะมีรายรับเข้ามานะคะ คือ มันจะเป็นค่าแรงหรือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ได้รับจากการที่ เราอ่ะได้ลองทำอะไรตามความรักความชอบของเราอะค่ะ ดังนั้นเนี่ย คิดว่าคนวันอังคารจริงๆไม่ได้อดตายหรอกหนึ่งมันเป็นเรื่องดีนะคะที่ คุณมีความกังวลเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันจะทำให้คุณอะ ไม่กล้าที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในเดือนตุลาคมนี้ นะคะ สองคือมันจะทำให้คุณอะ ได้ลองมองหาช่องทางและวิธีการทำเงินเพิ่ม นะคะ ส่วนถ้าใครที่แบบความรักความชอบเป็นการเสี่ยงโชคอันนี้แม่หมอก็ไม่ได้แนะนำนะคะแต่ว่า ถ้า อยากจะลองก็ ไม่ห้ามแต่ว่าได้ผลยังไงแจ้งแม่หมอด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว ดิฉันเองก็เป็นคนวันอังคารเหมือนกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูเรื่องการงานกันต่อนะคะ เรื่องการงานในเดือนตุลาคมนี้7 ดาบ 10 ไม้เท้า 5 เหรียญ อุ้ยขอย้ายวันได้ไหมคะ <laughs> แม่หมอพูดแบบนี้คนที่ฟังจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวเรามาช่วยกันเคลียร์ดีกว่านะความวิตกกังวลของเรา ไพ่ใบแรกบ่งบอกว่า เหมือนเราอะ คนวันอังคารจะ รู้สึก หวาดหวั่นนะคะมันจะมีบางอย่างที่เรา รับรู้ได้ ในบรรยากาศการทำงานนะคะหรือว่า ใน การร่วมงาน ว่า จะมีใครหักหลังเราหรือเปล่า จะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะก็คือไพ่7ดาบเห็นไหมว่าดาบอยู่ข้างหลังแล้วเราก็แบบรู้สึกกลัวมาก แต่ ไพ่ ดาบอะค่ะมันจริงๆมันก็ไม่ได้ปักไม่ได้อะไรเราหรอกนะ มันมีอะไรที่เราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังซึ่งไม่ได้แปล แค่ว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะคะแต่ว่า มันมีบางอย่างที่เราไม่รู้หลายๆคนอาจจะกำลังเครียดหรือกังวลหรือรู้สึกไม่ดีอยู่ จะบอกว่าสิ่งที่เรากำลังคิดอะค่ะมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่เราเห็น นะคะคำว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนที่ว่าเราอาจจะเห็นสถานการณ์ดูไม่ดีดูมีลับลมคมใน แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณ กำลังจะเจอเรื่องหักหลัง หรือว่า จะเจอเรื่องไม่ดีในการทำงานนะคะ มันเป็นไปได้ในหลายๆทาง ซึ่ง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ทุกคนเจอตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ชั่งน้ำหนักไว้แค่ว่า อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น แล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คุณ คาดคิดไว้ค่ะ แล้วก็รอดูสถานการณ์ แต่ จะบอกว่า งานหนักแล้วก็เหนื่อยนะคะ งานหนักงานเหนื่อย แล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโดนทอดทิ้งแล้ว ไม่มีใครช่วยเหลือในการทำงานนะคะ อาจจะรู้สึกว่า งานเยอะแล้ว ฉันโดนทอดทิ้ง ฉันไม่มีใครช่วยงานเลยอะไรประมาณนี้ ดังนั้นคนวันอังคารน่ะ จริงๆแล้ว งานหนักเป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับคนทุกๆคนนั่นแหละค่ะ แล้วการที่ไม่มีใครช่วยเหลือในเนื้องานน่ะ มันก็คือความ รู้สึกเวลาที่เราเหนื่อยๆนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วการที่คนเราทำงานได้เองโดยที่ไม่มีใครช่วยเหลือ นั่นคือ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ ต้องภูมิใจในตัวเองเข้าไว้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าความกังวล ในบางอย่างที่เรา คิดว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง หรือว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่เราไม่รู้ อาจจะเป็นเรื่องดีๆก็ได้ เมื่อเราเลิกกังวล แล้วก็เรารู้ว่ามันเหนื่อย เราก็แค่ทำให้มันเต็มที่ แล้วก็ถึงเวลาเราก็พักผ่อน ให้เต็มที่อะค่ะ ซึ่ง เมื่อผ่านพ้นเดือนตุลาคิดว่าอะไรๆก็น่าจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่า ขอให้ทุกคน สู้ๆ แล้วก็เข้มแข็งไว้นะคะ สู้กับงาน แล้วก็สู้กับความวิตกกังวลในใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะผ่านมันไปด้วยกัน เหมือนไพ่พลังงานโดยรวมจะบอกแล้วนะ เราอาจจะเห็นความมืดมิดอยู่ค่ะ แต่ว่า เราจะเห็นแสงสว่างเร็วๆนี้ ในหัวข้อถัดมานะคะ เป็นเรื่องของความรัก ความรักของคนวันอังคารเดือนตุลาคมนี้เป็นไพ่2ดาบ 2ดาบ Bury Head in the Sand ก็คือว่า ตอนเนี้ยคนวันอังคารน่ะ น่าจะมีการ ใช้เหตุผลใช้อะไรชั่งใจเยอะแยะ เรื่องของหัวใจอะ แต่ว่าใช้เหตุผล มาคิดเยอะแยะเลยค่ะ มันอาจจะทำให้เราอะอยู่ในภาวะที่ต้อง คิดมากในเรื่องของความรัก ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีอะไร ในการคิดตัดสินใจ 2ทางเลือก 2เหตุผลที่ว่า ในบางคนนะคะ อาจจะหมายถึง การเลือกการตัดสินใจระหว่างคนสองคน หรือว่า บางคนน่ะก็แค่เลือกตัดสินใจว่า ฉันจะเริ่มต้นมีความรักดีไหม หรือว่าฉันยังไม่มี ฉันควรจะไปทำนั่นทำนี่ก่อน หรือว่า ตัดสินใจอยู่กับ เรื่องงานเรื่องอะไรก่อน เทียบน้ำหนักกับความรักทุกสิ่งทุกอย่างดูสำคัญทั้งนั้นอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้น ไพ่ใบถัดมาก็บอกว่า be supportive make a genuine effort to show your care สิ่งที่Whisper of Love ไพ่ Whisper of Love แนะนำนะคะ ก็คือว่า ให้เราแสดงออกถึง ความรู้สึกที่เรามีต่ออีกฝ่ายนะคะ ถ้าในการคิดตัดสินใจของเรา มันเป็นระหว่างคน กับงาน ขอให้คุณน่ะ แสดงออกถึงความรู้สึก ที่คุณมีให้อีกฝ่ายว่า เขาสำคัญแล้วก็คุณแคร์เขาแค่ไหนยังไงดูจากรูปนะคะ ก็คือ ถึงแม้เรื่องงานมันจะสำคัญ คุณก็ต้อง ใส่ใจอีกฝ่ายหนึ่งด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือ แม้ในใจคุณจะแบบมีเรื่องที่ต้องขบคิดมากมาย ยังไงก็ต้อง balance เรื่องความรู้สึกเรื่องความรักไว้ด้วยนะคะ และบางคนอาจ จะ อย่างที่บอกว่าตัดสินใจอยู่ระหว่างสองคน ซึ่งการตัดสินใจระหว่างสองคนดูไพ่รวมแล้วว่าการเลือกระหว่างสองคนมีโอกาสประมาณสัก 25% แค่นั้นนะ นอกนั้นเป็นแนวโน้มระหว่างเรื่องการงานการ อื่นๆเรื่องสำคัญเปรียบเทียบกับความรักอะค่ะ ดังนั้นน่ะ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตามขอให้คุณให้ความสำคัญกับ การแสดงออกถึงความรัก แล้วก็พร้อมที่จะให้การ support การดูแลอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้ว เมื่อผ่านช่วงเวลาของเดือนตุลาคมไปเนี่ย คุณก็จะ มีความชัดเจนแล้วก็น่าจะเคลียร์กว่านี้นะคะ อาจจะต้องไม่ต้องมาเลือกแล้วไม่ต้องมาหนักใจแล้วว่า ทุกอย่างสำคัญเท่ากัน ฉันไม่รู้จะต้อง balance เรื่องไหนและอะไรแบบเนี้ย ขอให้ผ่านมันไปได้ก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้ ส่วน สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถาม หรือว่ามีข้อสงสัย มีสิ่งที่กังวลอยากได้คำตอบ อยากรู้คำตอบ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไพ่แนะนำว่า mistake are the stairs เป็นไปได้ว่าคนวันอังคารน่ะตอนนี้ น่าจะ คิดมากหรือว่ากังวลกับเรื่องเก่าที่ผ่านมา หรือ อยู่ในภาวะที่ดำเนิน มาจากก่อนหน้านี้ที่ เกิดปัญหานะคะ ดังนั้นไพ่แนะนำว่าความผิดพลาดทั้งหลายทั้งปวงอ่ะมันก็เป็นแค่ ขั้นบันได อีกขั้นอีกสองขั้น เพื่อให้คุณน่ะได้ก้าวเดินต่อไปนะคะ การที่เขาเปรียบเทียบถึงสแตร์ที่เป็นบันไดอ่ะมันหมายความว่า คุณไม่ได้แค่เดินไปข้างหน้านะคะแต่ว่าคุณเดินไปข้างหน้าด้วยคุณเดิน ขึ้นไปบนที่สูงกว่าเดิมนั่นแปลว่า ความผิดพลาดหรือว่าเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาทำให้คุณกังวลอยู่ตอนนี้น่ะมัน ยกระดับความคิดของคุณยกระดับความเป็นผู้ใหญ่ให้คุณนะคะ ดังนั้น อย่ามอง มันเป็นชนักปักหลังที่ทำให้เราอะ เดินไปข้างหน้าไม่ได้นะคะแต่ว่าขอให้มองว่ามันคือบทเรียนนะคะ แล้วไพ่ใบถัดมานะคะนางฟ้าของคุณคุณนางฟ้าเมลีนาบอกว่า you are confused and indecisive because you do not have enough information. Do research or seek expert advice before making a decision. เหมือนเขามาขยายไพ่เรื่อง mistake เลยนะ คือจากที่คุณทำผิดทำพลาดมาก่อนหน้านี้ มันไม่ได้เป็น เพราะคุณแย่หรืออะไรเลยนะคะแต่ว่า คุณแค่มีข้อมูลไม่เพียงพอในตอนนั้น คุณแค่ไม่รู้อะค่ะคุณอาจจะสับสน ดังนั้นในการตัดสินใจครั้งต่อไป หรือว่าการที่คุณกำลังตัดสินใจในตอนนี้นะคะ ขอให้คุณน่ะ มองหา คำแนะนำหรือว่าหาข้อมูลให้มากเพียงพอแล้วก็ก้าวเดินต่อไปค่ะอย่างน้อยๆอ่ะ ความผิดพลาดครั้งก่อนมันก็เป็นข้อมูลให้คุณได้อีก หนึ่งหนทางแล้วนะคะ ดังนั้น แสงสว่างรอคุณอยู่ความมืดดำทั้งหลายไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ มันคือสิ่งที่ จะทำให้คุณได้พบเจอความสุขในอนาคตนะคะ ดังนั้นขอให้คุณ มองเห็นสิ่งดีๆที่คุณกำลังมีในตอนนี้ เผชิญกับมันนะคะ มีสิ่งดีๆอยู่ในมือตั้งมากมายไม่ว่ามันจะเป็น รอยบาดแผลรอยแผลเป็น หรือว่าความวิตกความกังวลทั้งหลาย ทุกอย่างมันไม่อยู่กับเราไปตลอดอะค่ะ แสงสว่างมันจะก้าวเข้ามาสู่ ชีวิตเราในเร็ววันนะคะ ความมืดมิดน่ะมันก็จะหายไป เมื่อแสงสว่างเข้ามาเยือน นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ เดือนตุลาคมนี้ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ แล้วยังไงฝาก Subscribe ไลค์แชร์หรือว่ากดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ